สิเข้าปีสิมาเนี่ย80บ่
ครับ
ก็ยังสิตีได้คือว่าสิพายกวางได้
ใจอยู่คือเก่า
ยังม่วนชื่นใจล่าเริงม่วนสนุกสนานเห็นกว้างกวางบ่เดินไป แม่นบ่ได้ตีกับไปจ้องไปเบิ่งย้อนละ
ใจมักคือว่าเวลา ก็เลยมาตี ที่แรกก็มา แทน สังพญามา พญามามาเอาตีล้อมมึงดูว่าซั่น
มือละมาหน้าคือกัน
มือละมันห้าคือกัน ตีไปแล้วเราก็บ่อยาก นั่นเด้บาดนี้เราก็บ่อยากบายเด้พญามาบาดนี้ มีแต่สุขก็ใส่เลยบาด เรื่องของมันว่า
ก็เลยได้ตีได้เฮ็ดมา
ก็เลยได้เฮ็ดมาไปเรื่อยๆ
ตีมันก็มีความสนุกสนานรื่นเริงในหัวใจเจ้าของเห็นพี่เห็นน้องฟ้อนก็ดีใจไปซั่นม่วนไปซี้ล่ะ
ได้ยินเสียงกลองเป็นเด็กน้อยนี่ก็บ่อยู่พ่อแม่ดึงไว้ก็บ่อยู่ได้ยินเสียงกลองพาเพิ่นตีอยู่วัดก็ ฟ้าวแล่นย่านเพิ่นเซาก่อนไปเบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาเที่ยนั่นเที่ยนี่เขาหลายๆเที่ยสิขอตีก็ย่านเพิ่นว่าเล่นเด็กน้อยไปเบิ่งอยู่หั่นล่ะมักมาตั้งแต่น้อย
มัก
ต่อมาอีกหลายๆปีใหญ่มามาดูเต้าดูเลย มักน้อยๆมึง
มาดูเลย
มาดูเถอะมึงจะตีติ อยากตีแล้วอยากตีคือหมู่เจ้านี่แหละเอาตีล้อมึงดูมึงมันตี ตีก็ตีบ่ทันได้จังหวะน้ำเพิ่นมักตีปัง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 ไปมันมักมวนมักนั่นนิสัยมันแต่ใด ตอนนั้น เสียอยู่ประมาณจัก10 ปีวะ
ประมาณ10 ปี
อายุ14 15 ปี ก็จบจากโรงเรียนไปแล้วได้ไปบวชเด้ บวชมันไม่ยังเล่นเจ้ากวางกับมันนิดหน่อย พาเพิ่นกับพาเฮ็ดกอง มีพ่อใหญ่มีพ่อใหญ่จันมีเคียงเซียนเพิ่นก็มาเซียนกองเซียนหยังเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่หั่นว่าเฮ็ดบ่เป็นหังได้เฮ็ดน้ำเพิ่นใบน้ำเพิ่นได้ไม้มาจากโคกหรือได้ไม้ มีแน่ไม้ ดู ไม่ดูนี่เพิ่นว่ามันดัง ดังดีดังแน่นดังแก่นเพิ่นก็ชอบพาเฮ็ดแต่ไม่ดูนั่นล่ะ ไม่เบาแน่นไม่มี ก็ดังคือกันทั้งสองอย่างนี่ล่ะ ไม่อื่นก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่พาเฮ็ดเพิ่นบ่นิยมเพิ่นมีนิยมจะไม่มีก็ไม่ ดูนี่ล่ะ ตีเป็นแล้วบ้านเนี่ย
ไม่สาตัวรับมันหน้าเฮาเลย
ตีรู้เจ้าดูเขา ตีเป็นเกิดเป็นมือมาบ่ได้เฮ็ดหยังมีตีแต่กลองยามมื้อแลงมาเข้าพรรษาพระเพิ่นก็พาตีทั้งเฮ็ดทั้งตีอยู่หั่นล่ะ
ครับ
กระทั่งถึงซุมื้อนี่จนเฒ่ามาถึงป่านนี้อายุสิเข้า80แล้ว ก็ใจมักมาตั้งแต่ใดแล้วก็เป็น
แสดงว่าตีมา70 ปี เกือบ70 ปี
ประมาณนี้ล่ะประมาณ60-70 ปีนี่ล่ะ
60 ตั้งแต่ตีกลองมานี่
แต่ตีกลองมานี่
ยังไพ่กลองอ้อมบ้านคือเก่าเนาะครับ
ได้สบาย ให้ใจสู้เด้ ได้ม่วนในใจ มีแต่ม่วนในใจ
เหี่ยแตกเหี่ยปุ่ม
เห็นคนฟ้อนนี่ติ
เห็นคนฟ้อนนี่มีแต่ม่วน ม่วนไปนาจนว่าตาย
ฝากให้ลูกให้หลานนี่แหละคือลูกหลานนี่คือว่า เกิดรุ่นมานี่ก็คือว่าลูกหลานก็อยากให้ลูกหลานนี่สืบต่อไว้เอิ้นเข้าไปอยากให้ลูกหลานนี่ชวนหมู่ชวนพวก เขามาเฮ็ดไว้มันก็สิดีสินะ ฝากคิดพวกคิดฝากคิดไว้เอิ้น
สัญลักษณ์เนี่ยคือไปเรื่อยๆเนี่ย น้ำห้อยผู้บ้านไป
อยากให้เฮ็ด คือพ่อคือแม่อยากให้ดำเนินประจำประเพณีอย่าให้ขาดเป็นบุญเป็นงานขาดกลองไปบ่ได้เพราะว่ากลองมันเป็นสัญลักษณ์ ที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมามิฉะนั้น บุญนี้งานนี้ขาดกลองไปบ่ได้